สวัสดีครับทุกคนกุ้งเองนะฮะวันนี้ก็บรรยากาศแปลกตาไปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะมาเที่ยวนะพกครีมมาด้วย <laughs> มาดูว่าพกอะไรมานะฮะแล้วก็ทำไมถึงพกตัวนี้มาชอบยังไงอะไรยังไงนะฮะมาดูกันเป็นครีมที่แบบเป็นเนื้อเซรั่มนะฮะเนื้อแบบเจลครีมบางเบาซึมเร็วมากคือเป็นสไตล์ที่กุ้งชอบเลยคือเป็นเนื้อแบบซึมไวไม่มันแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นให้ความฉ่ำวาวเป็นเนื้อเจลครีมที่หนึ่งในสามตัวที่กุ้งชอบที่สุดในแบบปีนี้เลยก็ว่าได้นะฮะเป็นตัวที่ชื่อว่า Trylagina Ultimate Collagen Serum เป็นแบบ สิบ เอ็กซ์ ก็คือแบบเข้มข้นกว่าสูตรเก่า ซึ่งเป็น แปด เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ ซึ่งกุ้งเคยรีวิวไปแล้วในคลิปก่อนๆ อันนี้เป็นสูตรปรับปรุงแล้ว เป็นแบบพัฒนาขึ้นมาอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพิ่มความเข้มข้น เพิ่มสารสกัดเข้าไปนะฮะ อย่างที่รู้กันก็คือแบบปัจจุบันนะ เซรั่มเอยครีมเอยคือมันแบบออกมาเยอะมากในบ้านเรานะ ทั้งแบบที่มี Collagen ผสมเองก็ดีหรืออะไรแบบวิตามินต่างๆก็ดีนะฮะ เยอะมาก แต่ที่เลือกตัวนี้มาเพราะว่าเขาจะเป็นแบบสารสกัดแบบองค์รวม คือไม่ได้ใช้แบบ Collagen อย่างเดียวจบไม่ใช่เขาจะมีแบบสารสกัดจากแบบ plant เป็นพืชสกัดเป็นอะไรหลายๆอย่างรวมๆกันนะฮะเดี๋ยวมีอะไรบ้างมาดูกันข้อหนึ่งนะฮะไม่มีไม่ได้เพราะว่าชื่อ Collagen ใช่ไหมก็คือเป็น Collagen นะฮะจากแบบท้องทะเลลึกนะฮะจากปลาทะเลเข้มข้นสิบเท่านะฮะ สิบ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ เลยนะฮะก็คือมอบความแบบกระชับนะฮะความเต่งตึงให้ผิวนะนะฮะมันจะเหมือนมีฟิล์มเคลือบผิวอยู่นิดนึงนะฮะเป็นฟิล์มแบบลื่นๆไม่ใช่ฟิล์มแบบเหนียวๆนะเป็นฟิล์มแบบลื่นๆนะฮะมันก็จะเคลือบผิวเอาไว้ให้แบบรู้สึกตึงรู้สึกกระชับนะฮะมันจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันจะแบบ เหมือนยกขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะอืมเป็นตัวนี้ Collagen สิบ เอ็กซ์ ช่วยได้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเติมน้ำกักเก็บน้ำให้ผิวนะแล้วก็เรียบเนียนอืมนะฮะแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าริ้วรอยมันจะเริ่มลดลงนะฮะพวกริ้วรอยตามร่องแก้มที่เป็นเส้นแบบลึกๆเลยนะฮะจะลดลงหรือว่าริ้วรอยใต้ตาริ้วรอยเขาเรียกนะหน้าผากอะไรก็จะลดลงนะฮะแล้วก็ผิวจะยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะฮะมีความยืดหยุ่นมีความเด้งนะอิลาสตินนะดีขึ้นด้วยนะฮะตัวนี้คือ Collagen สิบ เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ตัวที่สองก็คือแพลงก์ตอนนะฮะซึ่งเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันเพราะว่ามันช่วย healing ช่วยฟื้นฟูผิวได้แบบได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะลดพวกรอยแดงการอักเสบการแบบแพ้ระคายเคืองอะไรเงี้ยได้ดีมากนะฮะแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆก็ริ้วรอยจะดีขึ้นเหมือนกันผิวก็จะเรียบเนียนขึ้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเป็นแพลงก์ตอนฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเขาแบบเป็นเกรดที่แบบพรีเมียมที่สุดนะเพราะนั้นราคาเขาก็เลยพรีเมียมนิดหนึ่งนะฮะแต่เป็นเกรดที่คุณภาพดีออกฤทธิ์ดีนะอืมนะฮะใช้แบบภายในแบบสิบห้านาทีแรกหรือแบบสิบนาทีแรกเนี่ยจะรู้ได้สึกเลยเลยว่าผิวมันจะแบบเรียบขึ้นนะมันเหมือนกับปรับสภาพทันทีนึกออกไหมเหมือนแบบ ถ้านึกภาพไม่ออกก็นึกถึงแบบซักผ้าแล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ <laughs> คือแบบนุ่มทันทีจากผ้าที่แบบแห้งๆกร้านๆเนี่ยนุ่มทันทีเลยคือมันไม่ได้เกินจริงอันนี้ก็คล้ายๆกันเป็นสารปรับสภาพผิวไม่ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะอันนั้นก็จะแบบ นะอันนี้ก็จะเป็นอีกสารหนึ่งเป็นเคมี แต่ว่าเรื่องนี้ธรรมชาติเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยปรับสภาพผิวให้มันนุ่มให้มันเนียนให้มันเรียบไม่อันตรายด้วยนะจากฝั่งทะเลแบบบริเตนีประเทศแบบฝรั่งฝรั่งเศสเลยอันนี้เขาวิจัยกันมาแล้วว่าช่วยปรับให้มันเนียนให้มันเรียบทาแป้งง่ายทารองพื้นแล้วเนียนขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็ใช้มานะฮะมันก็จะแบบมีความฉ่ำเนียนอ่ะชอบมากนะก็เลยมาแนะนำนะอืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งสารสกัดจาก sand lily ซึ่งเป็นดอกไม้สีขาว ซึ่งมันจะมีแบบสารที่เรียกว่าอะไรอะ phytonutrient นะฮะอยู่ในนั้นด้วยนะฮะอันนี้ก็พบได้ในแบบหาดทรายแห้งแล้งของยุโรป แต่เขาอยู่ได้มีความทนทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเขามีอะไรสารอะไรที่มันแบบช่วยให้เขาแบบ survive หรือว่ารอดชีวิตในหาดทรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือค่าในการสกัดออกมาแล้วมาใส่แล้วก็มาทา มันก็ช่วยให้ผิวเนี่ย survive จากสิ่งแวดล้อมได้ จากแดดจากฝนจากอะไรเงี้ยนะฮะช่วยได้ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ <laughs> ก็ survive ไหมล่ะเอออะไรเงี้ยนะผิวก็ดูดีขึ้น โดยที่แบบไม่แคร์สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างงี้แต่จะ sand lily ดอกไม้สีขาวมีในนี้ด้วยนะสรุปแล้วเด่นๆก็คือ Collagen สิบ เอ็กซ์ สิบ เท่า เข้มข้น สิบ เท่า แพลงก์ตอนทะเลจากบริเตนีฝรั่งเศส แล้วก็ sand lily ดอกไม้สีขาวสกัดนะฮะสามตัวนี้เนี่ยเป็นเด่นๆเลย จริงๆมีมากกว่านี้นะ แต่ว่าลืม <laughs> ไม่ต้องพูดนะลืมนะฮะ เอาสามตัวนี้ที่เด่นๆนะฮะ ก็คือกุ้งใช้แล้วนะฮะประมาณแบบสอง week ก็คือรู้สึกได้เลยว่าผิวมันเรียบนะฮะ มันตึง คือปกติเนี่ยผิวกุ้งก็ไม่ได้แบบ คือช่วงนี้เนี่ยผิวดีขึ้นนะฮะ หลังจากที่แบบบำรุงมาอย่างหนักหน่วงนะ รู้สึกดีขึ้น พอตัวเจอตัวนี้เนี่ยมันก็จะแบบดีขึ้นเร็วกว่าเดิมอ่ะ ปกติเนี่ยต้องใช้อะไรประมาณ สอง อาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์ ผิวถึงจะเริ่มเนียน แต่ตัวนี้เนี่ยสิบห้า นาทีอะไรเงี้ยมันก็คือเริ่มแบบปรับสภาพเลย รู้สึกแบบนุ่มเลยเด้งเลยนะฮะ มันมีความยืดหยุ่นอ่ะ มันมีความเด้งอ่ะนะฮะ มันมีความแบบ flexible ไม่ใช่ flexible elastin อ่ะ elasticity อ่ะนะ ประมาณนี้มันก็คือแบบเด้งฟื้นฟู เด้งฟูอิ่มนะฮะ ริ้วรอยตื้นขึ้น ผิวเรียบเนียน แล้วก็ดู bright ดูกระจ่างใส ทาแป้งติดทนนะฮะ อันนี้คือที่สิ่งที่กุ้งรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื่นแล้วก็ไม่มันไม่อุดตันสิวไม่ขึ้นนะฮะ ชอบตรงนี้นะฮะนะฮะสูตรใหม่ของ Trylagina Ultimate Collagen Serum ราคาสูงนิดนึงนะ แต่ว่ารู้สึกเขาจะมีโปรแบบหนึ่งแถมหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยหารสองก็เหลือแบบพันกว่าบาท ก็คือแบบโอเคซื้อได้เพราะว่าขนาด หกพัน แล้วก็ซื้อมาแล้วนะฮะ <laughs> ครีมเจลเหมือนกันด้วยอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าแบบราคาน่ารักกว่านี้ก็มีนะ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบมีงบประมาณนึงอะไรเงี้ยนะ อยากลงทุนในสกินแคร์ดีๆเนี่ยก็ลงทุนตัวนี้ได้นะฮะ ก็หาซื้อได้ที่ไหนนะฮะ ก็โทรไปที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะฮะ ไปดูได้ในนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบเบอร์ติดต่อต่างๆนะฮะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ที่บอกไป แล้วก็ถ้าอยากมีผิวแบบเด้งฟูอิ่มน้ำ อิ่มแบบเรียบเนียนชุ่มชื่นแบบไม่มันไม่อุดตันไม่สิวขึ้นเนี่ย ลองดูได้นะตัวนี้นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสิ่งที่ดีที่คัดมาแล้วจริงๆนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
The world, but no one knows your name yet. You wonder when and where and how you're gonna make it. You know you can if you get the chance.